สวัสดีครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตยางเข้าใหม่นะครับผมเดี๋ยวพามาดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็น โยโกฮาม่านะครับ E เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดห้าหกสิบ สิบห้านะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่นะครับ เป็นยางใหม่ปี ยี่สิบห้า นะครับยางใหม่ปี ยี่สิบห้า นะครับโยโกฮาม่า E เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า นะครับ ใส่พวกแจ๊สวีออสยาริสนะครับขอบสิบห้า รถเก๋งนะครับ รถเก๋งเล็กนะครับ แจ๊สวีออสยาริสนิสสันมาร์ทมิดมาด้าสองนะครับ ตัวนี้ มีโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่นะครับ สี่เส้นอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทครับ เจ็ดพันแปดร้อย บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับผม แล้วก็มียาง ยีราฟแคะสยามมิตรสองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปดครับ มีเข้ามาสองไซส์นะครับ ยีราฟแคะ อ่า ก็จะมี สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด ครับ ยางใหม่ปี ยี่สิบห้า ตัวนี้ Made in Thailand นะครับ มีรับประกันให้หนึ่งปี ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ เก้าพัน บาท สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ยางไทยนะครับ แล้วก็จะมี สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ หก สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ตัวนี้ปี ยี่สิบห้า สี่เส้นมีโปรโมชั่นอยู่ครับ สี่เส้น เก้าพันเก้าร้อย นะครับ สี่เส้น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ล้อถอดป้ายแดงนะครับ มิตซูบิชิไททันนะครับ ตัวนี้จะเป็นไททันตัวใหม่เป็นสีเทานะครับ ขอบ สิบแปด ติดยาง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ปลายปี ยี่สิบสาม ครับ ปลายปี ยี่สิบสาม อันนี้เพิ่งถอดมาใหม่นะครับ ยังเป็นปลายปี ยี่สิบสาม อยู่เลยนะครับ นี่ครับ สภาพถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับ สี่เส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับ ล้อพร้อมยางอยู่ สองหมื่น บาท แยกยางสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ยางใส่กับรถตัวสูงขอบ สิบแปด ได้ทุกรุ่นเลยครับ Fortuner มิว เอ็กซ์ ก็ใส่ได้ครับ ยางตัวนี้นะครับ ทนมากๆนะครับ E R Bridgestone นะครับ แล้วก็มี ยาง Continental นะครับ Continental สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด เป็นยางใหม่ปี ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นราคาดีมากๆนะครับ ใส่กับพวก อ่า แอคคอร์ดนะครับแคมรี่นะครับ ที่เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทยางใหม่ปี ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับ เกาะถนนดีนะครับ Continental นะครับ แล้วก็มียางถอดป้ายแดงนะครับ ถอดป้ายแดงก็จะมี หนึ่งหกห้า หกห้า สิบสี่ นะครับ Bridgestone Ecopia อี พี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบห้า นะครับ ปี ยี่สิบห้า ใส่กับ รถเก๋งเล็กนะครับ พวกนิสสันมาร์ชนะครับ แล้วก็อ่า แอททาร์มิลาดนะครับ ใส่ได้นะครับ แล้วก็พวกซิตี้นะครับ ก็ใส่ได้ นะครับ ตัวนี้ยังถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับ นี่สภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหกห้า หกห้า สิบสี่ ปี ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มี สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า ปี ยี่สิบห้า นะครับ ปี ยี่สิบห้า ถอดจากรถใหม่ นะครับ ตัวนี้ ตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับ เก้าพัน บาท แล้วก็มี สองศูนย์ห้า อาร์ สิบหก นะครับใส่รถกระบะตัวเตี้ยขอบ สิบหก ได้ทุกรุ่นนะครับตัวนี้เป็นดันลอปนะครับปี ยี่สิบห้า นะครับ ดันลอปปี ยี่สิบห้า นี่นะครับสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับ แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับ แล้วก็มี สิบแปดครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ครับ Bridgestone นะครับ ดูเลอร์ เอช ที หกแปดสี่ นะครับปลายปี ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับใส่กับรถตัวสูงขอบ สิบแปด ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็มีไททันสีดำนะครับไททันสีดำอันนี้เข้าใหม่นะครับอันนี้เป็นปี ยี่สิบสี่ นะครับปี ยี่สิบสี่ ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับสภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นสีดำนะครับตัวนี้ แล้วก็มีเดี๋ยวพาไปชมยางใหม่ โปรโมชั่นยางใหม่ เป็นยางเลนโซ่นะครับตัวนี้มีโปรโมชั่นถูกมากๆนะครับเลนโซ่สองสามห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด ครับใส่กับพวก เอส ยู วี นะครับหรือว่ากระบะเตี้ยนะครับ กระบะเตี้ยที่ไม่ได้โหลดนะครับแล้วก็พวก ซี อาร์ วี นะครับใส่ได้เลยสองสามห้า หกห้า สิบแปดครับแล้วพวกรถ เอส ยู วี นะครับ แล้วก็อะไรนะเกียร์เกียร์คานิวัลนะครับตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับตัวนี้เป็นยางใหม่ปียี่สิบสี่นะครับยางใหม่ปียี่สิบสี่นี่นะครับ สัปดาห์สามสิบปียี่สิบสี่นะครับตัวนี้เป็นยางเลนโซ่นะครับยางไทยตัวนี้สี่เส้นมีโปรโมชั่นอยู่นะครับราคาถูกมากๆสี่เส้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทครับ เจ็ดพัน บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มียางสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดนะครับโยโกฮาม่านะครับสองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดโยโกปียี่สิบห้าครับตัวนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มี คอนติเนนตัลสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับยางใหม่ปียี่สิบห้าครับตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นยางใหม่ Bridgestone นะครับสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ดูเลอร์ เอช ที หกแปดสี่นะครับตัวนี้ยางยางใหม่ปียี่สิบห้านะมีโปรโมชั่นเด็ดๆเลยครับตัวนี้ลดลดราคาลงมาเยอะเลยนะครับสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทพร้อมส่งให้เรียบร้อยนะครับต่างจังหวัดจะส่งฟรีนะครับเป็นยางใหม่ปียี่สิบห้าครับยางใหม่ ปียี่สิบห้านะครับ Bridgestone นะครับ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับตัวนี้ใช้ดีนะครับใช้ทนมากๆนะครับเป็นตัวติดรถหลายๆรุ่นเลยนะครับ แล้วก็จะมีขอบสิบแปดนะครับ ขอบสิบแปด ขอบสิบแปดยางใหม่ Bridgestone นะครับ นี่ครับก็จะมีเป็นดูเลอร์ เอช ที หกแปดสี่นะครับ ก็จะมีปียี่สิบสี่นะครับตัวนี้ปียี่สิบสี่ สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับสี่เส้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับสองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับแล้วก็จะมีปียี่สิบห้านะครับ ปียี่สิบห้าก็มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมดูโปรโมชั่นให้อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคาครับแต่ว่าผมจำราคาไม่ได้ครับโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผม แล้วก็ล้อถอดป้ายแดงนะครับล้อถอดป้ายแดงนะครับมีให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับนี่เอเวอเรสต์นะครับไม่แพงนะครับชุดละ สองหมื่น นะครับยังไม่รวม turn นะครับ MU-X นะครับ Fortuner มีทั้งสิบแปดและยี่สิบนะครับอันนี้ Revo นะครับมีทั้งสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ โอเคสนใจล้อยางตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สอง สาม แปด เก้า สองนะครับร้าน Giant automax ลำลูกกาคลองสามนะครับผมนี่อันดับล็อบ หนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้าครับตัวนี้ก็ขายดีนะครับตัวนี้สี่เส้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทครับ เจ็ดพัน บาทดันล็อบหนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้าครับถ้าเป็นหนึ่งแปดห้าหกห้าสิบห้าจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ยางจิติยางรถไฟฟ้าก็มีนะครับจิติตัวนี้มีหลายไซส์หลายเบอร์นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็โทรมาสอบถามนะครับศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สอง สาม แปด เก้า สองนะครับร้าน ไจแอ้นท์ ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลองสามนะครับชอบชุดไหนก็แคปมาสอบถามราคาได้นะครับ เออมียาง สิบเก้า นี่นะครับอันนี้ถอดจากรถไฟฟ้านะครับ สอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบเก้า นะครับ น่าจะใส่กับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ได้นะครับตัวนี้จิตินะครับเป็นยาง ปียี่สิบสี่นะครับปียี่สิบสี่ ถอดจากเจโคมานะครับนี่ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงมาเลยครับนี่ ตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆเลยนะครับนี่ วิ่งจากที่โชว์รูมมาที่ร้านนะครับตัวนี้ ถูกมากๆครับสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับสี่เส้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับยางขอบสิบเก้าครับสอง สอง ห้า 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 อาร์ สิบแปดนะครับล้อปาเจโร่ นะครับ โอเคในวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ